ดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ที่น่าห่วงคืออำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
มีรายงานว่าถนนสายหลักอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ที่ไปอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบริเวณหลักกิโลเมตรที่7 ถึง 10นะคะตอนนี้น้ำ ท่วมเป็นช่วงๆค่ะเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวงในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่น้ำสูง70 เซนหรือว่าบางจุดนะคะสูงถึง1 เมตรค่ะ ทางตำรวจภูธรฮอดนะคะได้แจ้งประชาชนให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอำเภอแม่แจ่มหรือว่าเส้นทางขึ้นดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองแทนค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องล่าสุดมีรายงานปริมาณน้ำที่แม่แจ่มนะคะที่ท่วมถนนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าอุทยานเนี่ยยังคงมีฝนตกมาต่อเนื่องสูงขึ้นกว่าเมตร20 เซนแล้วนะคะต้องแจ้งกันหน่อยนะคะว่ารถเล็กตอนนี้ผ่านไม่ได้แล้วนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ ประชาสัมพันธ์กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้หลายคนไปเที่ยวหน้าฝนที่จังหวัดน่านกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าในอำเภอบ่อเกลือนะคะวันนี้นำคณะลงพื้นที่บ้านห้วยโทนในอำเภอบ่อเกลือไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่าเจอพิษจากพายุมู่หลานค่ะแน่นอนว่าเส้นทางเข้าบ้านห้วยโทนที่เดินทางมาจากหมู่บ้านสปันถูกตัดขาดรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ต้องเดินเท้าข้ามเท่านั้นนะคะตอนนี้การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ครับ
สำหรับหมู่บ้านสปันนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งฟื้นฟูพื้นที่ที่รับผลกระทบแล้วนะคะเคลียร์เส้นทางในหมู่บ้านรวมทั้งเส้นทางถนนหมายเลข 1081 อำเภอสันติสุขอำเภอบ่อเกลือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ถนนชำรุดเสียหายมีดินสไลด์ลงข้างทางหลายจุดเจ้าหน้าที่ได้เปิดเส้นทางแล้วก็เอาป้ายแจ้งเตือนไว้เป็นระยะระยะนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปเที่ยวอยากจะให้ตรวจสอบเส้นทางกันสักนิดนึงก่อนนะคะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางสูงด้วยนะคะ ส่วนที่เชียงรายที่อำเภอแม่สายนะคะก่อนหน้านี้มีรายงานว่าน้ำทะลักเข้าท่วมชายแดนไทย-เมียนมาล่าสุดน้ำแห้งลงแล้วนะคะทางจังหวัดเขาก็เลยระดมจิตอาสาไปร่วมบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดบริเวณชุมชนต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ถนนเนี่ยมันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแต่คุณผู้ชมดูสภาพสิคะ
ครับ
ปัญหาคือดินทรายจำนวนมากเนี่ยมันทะลักติดค้างดินโคลนหนานะคุณผู้ชมบางจุดนี้คือหนามากนะคะต้องใช้ขุดตักแล้วก็ขนดินออกมาก่อนที่จะฉีดพ่นน้ำทำความสะอาดได้ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ
อืม
ปลัดเทศบาลบอกนะคะว่าน้ำท่วมที่ชายแดนแม่สายเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีเพราะว่าลำน้ำสายแคบแล้วก็ไหลมาจากประเทศเพื่อนบ้านไม่สามารถขุดลอกหรือว่าทำพนังกั้นน้ำได้เพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ยังไม่ได้ข้อยุติกันน้ำท่วมครั้งล่าสุดนี้ถือว่าแรงที่สุดในรอบ100 ปีเพราะว่ามีปริมาณมากและเชี่ยวกว่าทุกครั้งแม้จะมีการแจ้งเตือนทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บข้าวของได้ทันแต่ว่าน้ำมันก็ลึกกว่าที่คาดการทำให้ตอนนี้หลายจุดนะคะน้ำท่วมหนักนะคุณผู้ชมและมีรายงานด้วยว่าน้ำท่วมอย่างน้อย200หลังคาเรือนแล้วนะคะ ส่วนที่พระนครศรีอยุธยานะคะวันนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 18 พาทหารเป็นร้อยนายเลยค่ะไปร่วมกับทางกรมศิลปากรไปติดตั้งบังเกอร์ป้องกันน้ำท่วมที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทางผอ.อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาคุณภัทรพงษ์เก่าเงินท่านบอกว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยต่ำกว่าตลิ่ง1 เมตรแต่ยังไว้วางใจไม่ได้ก็เลยต้องเร่งตั้งแนวบังเกอร์ป้องกันน้ำท่วมโบราณสถานแนวที่ว่านี้นะคะความยาว155 เมตรสูงประมาณ1เมตร80 เซนจะใช้เวลาในการติดตั้ง3 วันซึ่งในพื้นที่อุทยานเนี่ยยังมีโบราณสถานสำคัญหลายแห่งที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะทั้งหมู่บ้านโปรตุเกสวัดธรรมารามทางกรมศิลปากรก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดงานในแต่ละพื้นที่ค่ะ
กังวลค่อนระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเทียบปริมาณน้ำของปีนี้กับที่แล้วณวันเดียวกันเนี่ยปีนี้มีปริมาณน้ำเยอะแล้วก็วันนี้มันเพิ่งแค่กลางเดือนสิงหา พายุเนี่ยยังมีเวลาอีก2 เดือนกว่าๆปกติพายุมันก็จะมี สิงหากันยาตุลานะผมก็ยังมีเวลาพายุมีเวลาให้ฝนตกอีก 2-3 เดือนนะผมถ้าสมมติว่ามีพายุมาอีกสัก2 ลูก 3 ลูกเนี่ยก็น่าเป็นที่น่าหนักใจแต่ว่าเราก็เชื่อมือในการบริหารจัดการน้ำของทางรัฐบาลว่าจะสามารถทำให้สถานการณ์เนี่ย มันเบาบางที่สุดได้นะครับผม
ดูสถานการณ์น้ำภาพรวมกันหน่อยนะคะปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้น้ำไหลคงที่ก็คือพอๆทรงๆกับเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนระดับน้ำที่ 435 นะคะระดับน้ำ3เมตร12 เซนจากเมื่อวาน3เมตร6เซนค่ะระดับน้ำเพิ่มขึ้น6เซนติเมตรก็ขอให้เฝ้าระวังกันนะคะโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำน้อยอำเภอผักไห่อำเภอเสนานะคะ ทางอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์นัดมาแจ้งนะคะบอกว่าอยากบอกประชาชนว่าไม่ต้องกังวลค่ะว่าปี 65 จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 54 แม้ตอนนี้จะมีฝนตกต่อเนื่องทุกพื้นที่แต่ก็เป็นฝนที่ตกจากร่องมรสุมตามฤดูกาลฝนที่ตกกระจายทำให้แต่ละพื้นที่ระบายน้ำลงสู่ลำน้ำสายหลักและลำน้ำสาขาขณะที่ปี 54 น้ำท่วมจากน้ำเหนือปริมาณมากไหลลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็น้ำท่าจีนนะคะ ส่วนทางสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆนะตอนนี้ถ้าเทียบกับความจุส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะจะมีก็แค่อ่างเก็บน้ำเขื่อนหนองปลาไหลที่จังหวัดระยองแล้วก็เขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางที่มีน้ำ 82% ของความจุซึ่งในการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำแม้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำจะสูงแต่ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ระบายออกเพราะว่าต้องคิดยาวไปถึงช่วงสิ้นสุดฤดูฝนด้วยนะคะคือจะมีปริมาณฝนที่ตกลงมาแล้วจะมีน้ำไหลลงมาเข้าอ่างเนี่ยมากน้อยขนาดไหนถ้ามีน้ำน้อยกว่าที่คาดเนี่ยน้ำก็จะไม่เต็มอ่างเก็บน้ำนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเอาไว้นะคะคุณผู้ชม ส่วนทางกรมชลประทานค่ะได้รายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะคะ ที่สถานี 43 อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ให้ดูข้อมูลตามกราฟิกนะคะอัตรา 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเทียบปริมาณน้ำไหลผ่านปีที่แล้วนะคะในวันเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะในช่วง ไม่ใช่วันเดียวกันดูช่วงวันที่15ขออภัย21 กันยายน 54 นะคะแล้วก็ 1 ตุลาคม 64 นะคะคุณผู้ชมดูว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันต่างจากตอนนี้ลิบลับเลยนะคะเอาแค่เทียบปีที่แล้วแล้วกัน 1 ตุลาคม 54 ตอนนั้นเนี่ยน้ำไหลผ่าน 2,801 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่วันนี้นะคุณผู้ชมคะอยู่แค่ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนสถานี C29A นะคะที่บางไทรอยุธยานะคะถ้าเทียบวันนี้เนี่ยยังอยู่ที่ 1,434 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเทียบกับเดือนตุลาคมปี 64 นะคะคูณ 2 เท่าไปเลยคุณผู้ชมคะเท่ากับว่าตอนนี้ยังสามารถไว้วางใจได้อยู่นะคะส่วน 4 เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 48% ของความจุอ่างนะคะสามารถรับน้ำได้อีกเยอะค่ะ
ครับ
นะคะยังเหลืออีกเยอะนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลเพราะว่ากรมชลประทานบอกว่ายังคงเดินหน้าบริหารจัดการน้ำแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำอย่างต่อเนื่องถ้าแนวโน้มของปริมาณน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวจะรีบประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้ประชาชนทราบค่ะ